มาแล้วจ้า ลูกล้อที่ติดตั้งกับรถเข็นแบบ two in one คืออะไร คือล้อที่สามารถปรับให้เป็นแบบหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา หรือจะปรับให้ล้อวิ่งทางตรงได้ง่ายๆ ด้วยการใช้เท้าเหยียบหรืองัดนะคะ สามารถติดตั้งกับรถในแบบที่ต้องการได้ค่ะ ในตัวอย่างคลิปนี้นะคะ ติดตั้งกับโลเคสค่ะ หรือบางคนเรียกว่ารถเข็นทรงสูงนะคะ เหมาะกับโรงงานหรือสถานที่แคบหรือวางของแบบแนวลึกยาว เพื่อให้เข็นได้ง่ายๆนะคะ เช่นทางแคบก็ปรับให้หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อจะได้เลี้ยวง่ายนะคะ ถ้าทางตรงก็ปรับให้ล้อวิ่งแบบทางตรงได้ง่ายมากๆ เวลาเข็นก็ไม่ส่ายไปส่ายมานะคะ ในแบบคลิปนี้เลย เราเทสโดยการให้ล้อหมุนเลี้ยววงแคบนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็ปรับให้วิ่งเป็นทางตรงค่ะ ถ้าท่านใดสนใจทักมาสอบถามได้นะคะ ที่ ไลน์ แอส ไซ Happy Move ค่ะ เรามีพนักงานขายของเราคอยให้คำแนะนำปรึกษานะคะ หรืออยากให้เราเข้าไปดูหน้างานถึงบริษัทของท่าน เพื่อแก้ปัญหาตอบโจทย์ การใช้งานให้มากที่สุดสามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ หรือจะดูสินค้าอื่นเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Happy Move Online ดอท คอม นะคะ มีสินค้าให้เลือกหลากหลายมากมายตั้งแต่ของใช้ในบ้านโรงพยาบาลโรงแรมโรงงานโลจิสติกก็มีนะคะ เรามีศูนย์บริการหลังการขายทั่วกรุงเทพนะคะ มีทั้งสาขาพระรามสาม สาขาเยาวราช สาขาเพชรเกษม สาขาพานทอง สาขาสำโรง สาขารังสิต โหมีมากมายสะดวกติดต่อที่ไหน ก็ได้เลยนะคะ พนักงานเรายินดีให้บริการค่ะ